เปิดตัวหมี่ไก่ฉีกมาดามออนซอนครับผม ใหญ่มาก บอกเลยว่าไม่ง่ายแล้ววันนี้ <laughs> เฮ้ย เป็นไงไหววะเนี่ย สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราอยู่แถวพหลโยธินรังสิตนะครับ FC
อา
กลับมาแถวนี้อีกแล้วครับ FC เนื่องจากว่าคือครั้งก่อนที่เรามาร้านมาดามออนซอนอะ
<chuckles> มาแล้วเนี่ย อา
เรายังไม่ได้กินเมนู signature เขา
อะไรอะ
เป็นหมี่ไก่ฉีก FC
อ้าวเหรอ
คือครั้งก่อนนะเรามัวแต่ไปแบบ enjoy กับกุ้งแช่น้ำปลากวน
อะฮะ
แล้วก็ข้าวซอยใช่ไหม
ครับผม
เรามัวแต่ไปตื้นตันใจกับเมนูตรงนั้นแล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากลองหมี่ไก่ฉีกครับ FC
พลาดไปได้ไง
จะให้เขาเสิร์ฟมาให้เลยครับใส่จานนี้มา ต้องใส่จานนี้ให้ผมเท่านั้นนะ
อา
ผมขอเต็มจานเลยเอาแบบเต็มคาราเบลนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้เราจะกินสิ้นสุดกันที่กี่กิโลครับแต่หมี่ไก่ฉีกเนี่ยต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นเมนูที่เขาเรียกว่าเป็นกระแสเนอะซึ่งหลายๆร้านนะครับเขาก็ทำกันเยอะมากเนอะเจ้าที่แบบดังที่สุดที่ติดตลาดตอนนี้ที่ผมเคยกินอ่ะก็จะเป็นหมี่ไก่ฉีก
อาที่เคยกิน
แต่ราคาเนี่ย
เป็นไง
ผมซื้อที่เซ็นทรัลชลบุรีวันนั้นรู้สึกว่า150ปะที่รัก180 180
เอาเรื่องเอาเรื่อง <chuckles>
กล่องเดียวอะ FC 180 บาทแต่ว่าร้านพี่พิมพ์เนี่ยเขาขายราคาเนี่ย90 บาทต่างกันเท่าตัวเลยเนอะ
เข้าตัวเลยใช่
แต่ว่าร้านเนี่ยผมไม่ได้กินไงรอบที่แล้ว
ไม่ได้
วันนี้ก็เลยกลับมาอีกครั้งครับ FC เราจะมาทำหมี่ไก่ฉีก
อา
จานยักษ์
<chuckles> ต้องข้ามไปตรงนู้นด้วยนะ
ไม่ มันต้องยิ่งใหญ่
อ๋อ
นะฮะ FC เราก็จะมาทำหมี่ไก่ฉีกกินกันนะครับผม
ครับผมนี่
อันนี้เดี๋ยวเราก็เข้าไปที่ร้านเนอะ สวัสดีนะครับพี่สวัสดีนะครับเป็นไงครับสบายดีนะครับ อีกทีไหมล่ะมึงอีกทีไหมล่ะเฮ้ยกุ้งเหมือนตัวใหญ่ขึ้นนะ
เฮ้ยตัวใหญ่ อืมนี่
เฮ้ย เฮ้ยยังน่ากินเหมือนเดิมนะ
วันนี้มันเรามานี่ไหมเหรอ
แต่วันนี้เราเอ้ยนี่ครับ FC วันนี้เราจะมาพาทุกคนกินหมี่ไก่ฉีกครับก่อนอื่นเลยเบื้องต้นแพ็กเกจเป็นไงดูดีนะเป็นหมี่ไก่ฉีกกล่องดำเจ้าอื่นที่อื่นกล่องขาวที่นี่กล่องดำ
ครับผมใช่ ใช่ น่ะ
วันนี้เราจานดำ
นี่
เสื้อดำ
น่ะ
นะ เฮ้ยอันนี้ก็คือหนึ่งกล่องนะครับนี่เขาวางไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ผมวางโชว์ไว้
เผื่อลูกค้าอยากกิน <chuckles>
แสดงว่าเด็ดเด็ดเฮ้ยแต่น่ากินนะ
น่ากินน่า
เดี๋ยวเรารอดูครับว่าของเราจะประมาณกี่เสิร์ฟเนอะ
ได้ครับผม
ได้ฮะ เปิดตัวหมี่ไก่ฉีกมาดามออนซอนครับผม โอ้โห แล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
เอามาตีหัวคนกินไม่หมด
FC
เฮ้ย
ใหญ่มาก อันนี้คือปริมาณที่ทางร้านทำให้เราทั้งหมด 21 เสิร์ฟ 21 เสิร์ฟ เมื่อกี้ผมแอบชั่งแล้วครับ น้ำหนักกระปุกหนึ่ง
ครับผม
280 ถึง 300 กรัม
ครับผม
เราก็ตีไป 300 กรัมต่อเสิร์ฟ
ร้อยอ่ะ
อันนี้จะเท่ากับกี่กิโล
สาม
6.3
ใช่แล้ว
6.3 กิโล FC
เดี๋ยว ช่วย
อ๋อ
หน่อย
ขอโทษครับขอโทษไปเดี๋ยวเราไปกินกันในร้านเลย FC ครับไป let's go
จัดไป
ไปครับ นี่ครั้งแรกเลยเนี่ยที่เราจะกินหมี่ไก่ฉีกจานยักษ์กัน FC ครับ
จานยักษ์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ
ตื่นเต้นจัดนี่
ตื่นเต้นมากครับ นี่ครับ FC ครับ ไก่ฉีกมากับหมี่แบบนี้ คือเขาทำมาเป็นก้อนเป็นก้อนให้เราเนอะ21 เสิร์ฟก็ 21 คำ
เฮ้ย
ง่ายๆ
พูดเล่น
<laughs> ไป FC
พูด
บอกเลยว่า
อืม
ไม่ง่ายแล้ววันนี้ <laughs> เฮ้ยรสชาติหมี่อ่ะอร่อย FC มันจะมีความเนี่ยคลุกน้ำมันมาเนอะกระเทียมเจียวใส่ใบเขาเรียกว่าอะไรพาสลีย์นะครับ FC
อ่า ใช่ นี่ทำเรียก
คือรสชาติเนี่ยก็จะหวานเค็มหอมมัน
อืม
FC ครับ
ครับผม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
นี่
กินกับกากหมูอ่ะแซ่บๆโคตรอร่อย
อ่า
โอ้โห
กากหมูรสชาติยังไงครับ
มันไม่ใช่กากหมู
เรียกว่า
มันเป็นหมูกระจก
อ๋อเกรดดี
หมูกระจก
ไม่
โอ้โหรสชาติแซ่บๆหอมๆเลยพี่เอ้ย
คนดูลุ้นถือผักไม่ทันแล้วนะ <laughs> กินไหมเนี่ย
ไม่ใช่กินหมี่ไก่ฉีกที่ถูกต้อง
อ๋อ โอเค
นี่
หายไปอย่างนี้
ทำแบบนี้ครับผม เราก็ห่อมาอย่างนี้นะครับ FC แล้วเราก็ อร่อยมาก ประเด็นคือ
อืม
เขาก็ใส่ผักมาให้เราเยอะซะด้วยนะ เขารู้ว่าเราชอบผักซะด้วยนะวันนี้
โอ้โหกินเป็นเรื่องคำเลย
อร่อยมากเลยครับ ไม่อร่อยนะผมนะ
อืม
มันคือมันถึงไหนอร่อยขนาดนี้เลยนะ
อืมแปลภาษาเข้าที
นี่ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยเนี่ย
อ๋ออ่า
อร่อยจริง คือมันจะมีความหอมบางอย่างของหมี่เขา
ครับ
มันจะหอมหอมดีมากนะครับ
ครับผม
หอมอร่อยเลยอ่ะ มันหอมอ่ะ
อืมอ๋อกินไปแล้วดมไปไงเหรอ
เฮ้ยหอมจริงคือมันหอมเข้าคอเลยเนาะ
อ่า
เวลาเราซูดเต้นเข้าไปมันหอมแบบมันกลิ่นคล้ายๆเนยจริงๆ
อ่า
คล้ายๆเนยมากคือมันหอมมากนะฮะ
อืม
อร่อยว่ะ
เส้นเขาดี
อร่อยเลยเส้นดีครับใช่ โอ้โหกินอย่างนี้นะ
<laughs> ขอปริมาณสักนิดเลยนะ กินไปยัง
อย่างที่ผมบอกครับวันนี้
อืม
ไม่ง่าย
อ่า
จริงๆ
อืม
บ้าไปแล้ว มันดูเหมือนน้อยนะเนาะไม่น้อยนะครับ
ไม่น้อย
โอ้โห
มันพองออกมาบานออกมา
มันพองเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ผมชอบเส้นหมี่เขาจริง
มีดีใช่
มันหอมมันมาก
ครับผม
คือเป็นร้านส้มตำเนอะที่มีไก่ฉีกโคตรอร่อยเมนูเนี้ยผมว่าถ้าสำหรับใครที่แบบเบื่อข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยสั่งส้มตำมา
อืม
<coughs> มีไก่ฉีกกินกับส้มตำ
กินคู่
กินกับยำเหมาะเยี่ยม
อย่างกับเป็นกล้องวงจรปิด ที่พิมพ์เขาก็ซิปมาว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะกินอย่างนั้น
จริงเหรอ
เขาจะสั่งมาแล้วสั่งมาคู่เอามาจิ้มพร้อมกัน กับหมี่นี่
เพราะว่าส่วนตัวของผมเวลาผมไปร้านส้มตำที่ไหนนะครับ
<laughs> อ่า
ถ้ามันมีแบบเป็นส้มตำแล้วมีเส้นลวกอ่ะคือถ้ามีแบบนั้นผมก็จะสั่งแบบนั้นกินแทนข้าวเหนียวเพราะผมรู้สึกมันอร่อยกว่ามันหากินยากแล้วอย่างเนี้ยส้มตำกับหมี่ไก่ฉีกผมว่าโอเคอ่ะ
อ่า ใช่
ตอนนี้มีโปร
ใช่
มากินส้มตำที่ร้าน
อ่าหรือกินไว้ก็ได้
แถมหมี่ไก่ฉีกให้ด้วย
ใช่
หมี่ไก่ฉีก
มี
หมี่ไก่ฉีก
ใช่ครับผม
อุ้ยแถมให้กระปุกนึง
ใช่พร้อมกับไอ้กระปุกไอ้นี่ด้วยหนึ่งกระปุก
ค่าเช็คอินนะ
แค่เช็คอินใช่
แล้วไม่บอกให้ไวกว่านี้ผมจะได้มาเช็คอิน21รอบแล้วค่อยมากิน
โอ้โหโคตรโหด ก็ให้คนละรอบ
โอ้ยเอ้ย เอ้ย กินไงให้ไหววะเนี่ย เฮ้ยแต่เส้นเขาดีจริงนี่ดูความมันๆนะ
ไม่ติดเลยอ่ะ
ติดอย่างเดียวอะ
ติดอะไรฮะ
ติดอิ่มเยอะไป ที่เราลองสั่งยำผลไม้พี่สิจำได้ว่ายำผลไม้อร่อยนะ
อืม อ่า
นี่กูต้องมากินผักของวะเนี่ย
ขอหมุนนิดนึงดูนิดนึงได้ไหมตอนนี้ยังดูอะไรไม่ออกเลยเนี่ยว่าเป็นยังไง
อย่าเพิ่งดู มันเยอะมากครับเลย
<laughs> ดูอะไรไม่ออกเลยผมยังไม่กินเลย
ข้างหน้าไม่ใส่นะ
ไม่ใช่
แต่ข้างหลังเดี๋ยวหมุนให้ดูแป๊บเดียว
โอเค ได้ อื้อหือ ดูดหัวตาม
จะนั่งกินในร้านเนี่ยรู้ไหมอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้หมี่ไก่ฉีกอร่อย
อะไรฮะ
ตะเกียบแดง
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้จริงนะผมรู้สึกว่ากินตะเกียบแดงแล้วอร่อยว่ะ แล้วก็ยิ่งใครที่เคยกินแบบตะเกียบเหล็กปะ
อ่าเคย
กินอะไรก็ไม่อร่อยคีบก็ไม่ขึ้นนะตะเกียบเหล็กอ่ะ
ทำไม ลื่น
เดี๋ยวหมุนให้ดู
<laughs> อ่าอยากดูมานานแล้วเป็น
ทุกคนจะได้เห็น ปึ๊บ
โอ้โหกินตั้งนาน
ปึ๊บ
โอ้โห
นี่เป็นยังไง เป็นยังไงกินนานนะ
ลองขี้ออกมา
โอ้ยอยากให้ลองขี้ด้วย ได้ คือเส้นก้อนหนึ่งมันเยอะมากเลยนะ FC เขาขาย90 บาทโอ้โหดูเส้นดิ FC เนี่ย โอ้โหไอ้สามก้อนหลังนี่กูยังไม่ขี้ได้ไหม
อ๋อ
สามก้อนหลังนี่ไว้ก่อนได้ไหม
พอเลย
โอ้โห เป็นไงละก้อนละคำ ไอ้ที่ขอมา
อืม
คิดว่าได้กินไหม
ไม่น่าจะได้แตะ
คือไอ้เรื่องความเยอะ FC ของจานนี้นะผมไม่หวั่นแต่ความยากความง่ายเนี่ยถ้ามีจัดแข่งกินอะแบบเนี้ยไม่ง่าย
ใช่
อันนี้ยากนะ
รวมถึงความหล่อด้วย
ได้แล้วค่ะ ยำผลไม้ น่ากินมาก
สดชื่นตั้งแต่ได้ยิน
กูใส่ก่อนเลยนี่ครับคำนี้
นี่โอ้โห น่าจะเข้านะ
มันเข้ากันมากสดชื่นเลย
ครับผม ขออีก21กล่องครับผม
ใจเย็นๆ
<laughs>
วันนี้สองสาวเขาดูไว้ยังนะเขากินอะไรกันเอ่ยดูไว้ยังนะ กินไม่
ใช่
เราไม่ต้องสั่งหมี่ไก่ฉีกดิ
อ๋อเช็คอินเอา
ทำไมอ่ะ
เราต้องสั่งยำ
อ๋อเออ
สั่งยำแล้วเช็คอินดิ
นี่
สั่งหมี่ไก่ฉีกไร้สาระ
นี่
เรียกส้มตำเอา แต่เส้นหมี่เขาหอมจริง
ครับผม
นี่ผมกินยังหอมอยู่เลยเนี่ยกินไปตั้งเยอะจริงๆมันจะไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วไง
อ่า
แต่อันนี้ผมยังได้กลิ่นอยู่หอมมาก
หมูกระจก
ขอบคุณครับ อย่าสั่นมืออย่าสั่นอย่าสั่น
หิวไงนะเนี่ย
อย่าสั่น เอาหิวเหรอ
หิว
ต่อกูเลยไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวไปตักแยกแล้ว
ต่อเลยอ๋อ ไกลแล้วนะมึงอ่ะไกลได้กินแล้วนะ
คอมเมนต์บอกอยากดู Not vs Food อ่ะ
ใครที่อยากดู Not Vs Food นะครับเร็วๆนี้นะครับรอพี่น็อตเขาหายเนาะช่วงนี้เขาทำฟันอยู่นะครับ
ทำฟันใช่
พอดีน็อตอ่ะฟันมีปัญหาใน FC ก็เลยทำให้บางทีถ้ากินเยอะมันจะมีปัญหาหนักกว่าเดิมก็เลยต้องเลี่ยงไปก่อนปกติน็อตกินน้อยๆกินได้
อ่า ใช่ครับผมอยู่ได้
ฟันดำเนินการถึงขั้นเคลือบไทเทเนียมเลยใช่ปะ
ไทเทเนียมเลยเหรออ๋อมาจากดาว
ใช่ไหมขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่ ที่ดาวพลูโตก็กำลังนำเข้ามาอยู่
ถ้าให้พูดถึงเนาะ เรื่องรสชาติของหมี่ไก่ฉีกเนี่ยแต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะอย่างร้านเนี้ยผมว่ารสชาติมันจะหวานเค็มมันจะอร่อยอยู่แล้วโดยที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องปรุงเพิ่มเพราะว่าส่วนใหญ่อะเวลาเราไปซื้อหมี่ไก่ฉีกมันก็จะไม่มีเครื่องปรุงอะไรมาให้เนาะเพราะว่าเขาจะมีเป็นเนี้ยหมูกระจกมาให้นะฮะก็เอาไปกินมันก็แซ่บผมว่ามันพอดีมันเข้ากันมากๆแล้วครับ
อืม ใช่ ครับผม ครับผม
มันไม่ต้องไปปรุงอะไรเลยมันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะ
อืมร้านนี้ได้หอมด้วย
หอมไหมวะ
หอมมี
อ๋อหอมมี่ หอมมี่
หรือจะหอมแก้มอ่ะ
จะหอมแก้มเฉย
ใกล้แล้วน้อย
ใกล้อะไรฮะ
ใกล้เลย
ใกล้หมดแล้วจริงๆเนี่ย
อ๋อนึกว่าใกล้ได้หอม โอเค
ไอ้ที่ไอ้เรื่องนี้
หนักนะน่ะ
ยอด
ยิ่งกว่าลูกบอล
อ้าว FC ก็ลองคิดกันดูนะครับปริมาณอย่างเงี้ยมันเข้าไปอยู่ในท้องได้ไง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หยุดทำไม
หมดลมอ่ะ
เหมือนจะขาดใจ
เหมือนจะขาดใจอ่ะ ดูดจนลมหมดอ่ะ
เห็นก็ <laughs> น้ำลายไหลตาม
เนี่ยมันเปรี้ยวแซ่บมากเลยเป็นสาวเลย
<laughs> รู้เลยว่าชอบมากหน้าอย่างนี้ <laughs> เต็มใจกินมากผักเนี่ย
เหมือนแค้น
<laughs>
กูแค้นไอ้เหี้ย
แล้วทำไมมองคนทำอย่างนั้นนะ
กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็น
โอ้โห
อุ้ยผักหมดแล้ว
แบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
อย่าไปเครียดกับชีวิต
แค้น
ที่รักคะ
อืม
จ๋า
ลองถามเมนูพิเศษพี่หน่อยได้ไหม
ได้
ว่ามีเมนูอะไรบ้าง
โอเค
ที่ร้านมาดามออนซอนนะเขาจะชอบมีเมนูพิเศษนะ FC
ครับผม
เมนูพิเศษที่ไม่ได้มีขายในเมนูแต่ว่าต้องถามเจ้าของร้านหรือต้องโทรมาถามนะครับว่าเขาทำเมนูพิเศษอะไรเราก็สั่งเขา
อืม อืม ออเดอร์ล่วงหน้า
นะ
วันนี้มีแกงเผ็ดหมูค่ะหมู
ถามพี่เลย แกงเผ็ดหมู
ใช่
แกงเผ็ดหมูเอาให้พี่หนึ่งแล้วก็ข้าวซอยน่องไก่
โอเค
อ่า
ข้าวซอยน่องไก่แล้วก็ คอหมูแดดเดียวไส้อั่วทอดกุ้งแก้วน้ำปลากวน
อืม
แล้วก็ ส้มตำอะไรกันดีอะที่รักกินส้มตำอะไรกันดีสาวๆ
หนูจะกินอะไร อืม
เอาอ๋อ
โอ้ย
ไม่ได้
เลยเหรอแล้วพี่ไม่กินแล้วเหรอ
เอาไปเลย ลอง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะสาวๆช่วยดู
เอาตาม
ตำยำแล้วสั่งมาเถอะ
โอเคได้
เดี๋ยวจะรอกินด้วย กินมาจนถึงแบบสุดท้ายเนี่ยจะบอกอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ว่า
คือเนื้อไก่ไม่มีกลิ่นครับ อันนี้ดีที่ไม่พูดตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าบางทีผมไม่ชัวร์ไงว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยบางทีมันดีและบางชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอกินไปเรื่อยๆจนมาถึงสุดท้ายเนี่ยผมยังไม่เจอชิ้นไหนแบบมีกลิ่นเลย
อืม อืม
ไก่ปลอมหรือเปล่าวะ
นี่คุณภาพดีคุณภาพดี
หรือว่าเป็นแป้งกลิ่นไก่
อ๋อเจอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ใช่ไก่จริงนี่
ไก่จริงนะครับ หมดแล้วเว้ย มา
อันนี้เผ็ดน้อย
บอกแล้วเนาะคำสุดท้ายมันต้อง ติดลีลานิดนึง
นี่แหละ ไม่นิดอะ
และก็ คำสุดท้าย
อื้อหือ
โอ้ มีไก่ฉีก
จัดยัง
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่
หมดเป็นที่เรียบร้อย โดนจัดการโดย
ใครฮะ
แชมป์กินจุ
อืม
นี่
โนหนึ่งประเทศไทย
นี่
หล่อไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ถามว่าหล่อไหม
เดี๋ยวพี่แม่งก็โดนด่า
ถามว่าหล่อไหม
FC รอด่าอยู่ FC บอก มึงเลิกดิ
เรื่องอะไร
แดดมึงเลิกไปถามคนอื่นดิว่าผมหล่อไหมมึงเป็นเหี้ยอะไรอะไร
ถามไงอันนี้หนูถาม
อ๋อถามไม่เอา
หนักกว่าเดิม
หนัก
เสียวเสียว
โดนเหมือนกัน เดี๋ยวรอเมนูอื่นแล้วเมนูพิเศษเนาะ
ได้
สักครู่เดียวครับ มาครับ FC ชุดที่2มาครับมา ส่งสาวๆกินข้าวครับ FC ครับ
ครับผม
อันนี้ก็เมนูพิเศษเอามาหน่อยอันนี้แกงเผ็ดหมูอันนี้ไม่ได้มีตลอดนะ FC ครับ FC จะต้องแบบว่าโทรสอบถามร้านเนอะว่าแบบเขาทำเมนูพิเศษวันไหนบ้างแล้วแต่ละวันอ่ะจะไม่เหมือนกันด้วยปะ
อ่า ไม่เหมือนกันแต่ถ้า
เหมือนแล้วแต่อารมณ์ไหมคะ
อยากระบุก็ได้สมมติว่าดูว่า
อ๋อระบุได้เหรอคือถ้าแบบผมกินแล้วผมอร่อย FC อยากกินตาม
อ่า อ่า
ก็โทรสอบถามได้บอกได้
ระบุเลยว่าอยากกินอันเนี้ย <laughs> พิเศษพิเศษ
เอาเรื่องเฮ้ยผมลองเลยงั้นผมลองเลย
ครับผม
ร้านมาดามออนซอนเนอะก็น่ารักนะครับพี่พิมพ์น่ารักมากนะครับผมก็ใจดีกับเราตลอดเลยเรามาทุกครั้งก็ใจดีทุกครั้งนะครับนี่ก็เรามาครั้งที่2แล้วนะ
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอตักข้าวก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ดูคนอื่นเขามอง
ผมขอตักข้าวก่อนได้ไหมล่ะ
เอากลัวหมด
ตักไม่เยอะหรอกเมื่อกี้กินไปเยอะแล้วไม่อยากจะกินเยอะแล้ว
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
โอเค
โอเค พี่เนยแล้วกินข้าว
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
มา FC ครับแกงเผ็ดหมู
ครับผม
โอ้ยแต่ดูสีนี่แบบมันเข้มข้นมากเลยนะ FC ครับ
ใช่
เป็นหมูใช่ไหม
เป็นหมูครับตัวนี้
ใส่พวกมะเขือเนอะแล้วก็หมูเป็นชิ้นเลยนะครับผมลองดูนะครับ FC ครับกับข้าวสวยร้อนๆ
ดูหน้า
เฮ้ย เผ็ดเค็มเข้มข้นเฮ้ยอร่อยมาก
เข้มข้นมากด้วย
โหแกงโคตรเข้มข้นเลยเดี๋ยวลองหมูนะครับนี่คำใหญ่ๆ
ได้ครับผม ตาโต
โอ้
เป็นยังไงฮะ
ไอ้ยา พี่พิมพ์ครับ
ทำไมฮะ
ผมอยากกินจานยักษ์ครับ
เสียงหวานเลยนะ
อันนี้นะทำจานยักษ์ผมบอกเลยว่าโคตรอร่อย
เอาแล้ว
คือหมูนุ่มมากเลยโหเนี่ยอันนี้เนื้อหมูไงดูดินุ่มเนอะ
จริง
ผมบอกเลยว่าคนที่แบบใช้ฟันปลอมแล้วมีแค่เหงือกอย่างเงี้ยถอดฟันปลอม
โอ้โห
เฮ้ยกินได้นะ
กินได้เลย จริงๆมันนุ่มแบบนั้นเลยสิ
กินได้
นุ่มละลาย
อืม
โอ้ เฮ้ยโคตรอร่อย
เอาแล้วแย่งกันอยู่เมนูเดียวตอนเนี้ย
แต่น้ำแบบ
ไม่กินเมนูอื่นแล้วเนี่ย
น้ำข้นมาก
รสน้ำข้นจริงครับ
อืม
คือแบบ อันนี้ก็สั่งเมนูที่ครั้งที่แล้วเรามากินเนาะ
ติดใจ
เราติดใจเราก็กินอีกแต่คอหมูหมดนะขายดีแสดงว่าคนตามมากินเยอะว่ะ
ใช่
อันนี้ไส้อั่ว อ๋อ อร่อยเหมือนเดิม นี่ไม่ได้เลย
แม้จะกินกันไปเยอะแล้วก็ตาม
นี่
อืม
60
261
นี่อ๋อ นับต่อด้วย
กินผักคะน้าคะน้า
ด้วย อืม มาล่าด้วย
เข้มข้น มาแล้วด้วย
อื้อหือ
โอ้โหขมจัด อร่อยเนาะ อ๋อขอบคุณครับ สั่งน้ำให้สาวครับพี่สิเหมือนเดจาวูไงก็ไม่รู้ว่ะ อ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับฝากกันบินนะครับขอบคุณนะครับสุดว่ะน็อต เอ้ยที่สองสาวสั่งเป็นยำกุ้งเหรอวันเนี้ย
ใช่ยำกุ้งสด
โอ้ยไม่มีแซลมอนเลยนะวันนี้
อืมใช่
ไหนขอลองเลย
อือหือ
โอ้โหเนี่ยผมบอกเลยว่า ยำดีมากยำก็ดีจริง กุ้งเขาเหมือนจะตัวใหญ่ขึ้นกว่าตอนผมมากินอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ชัดเลย
นี่
ดูแซ่บแน่นอนคราวนี้
อ๋อ
โอ้ ตามด้วยข้าว
ตามด้วยแกงเผ็ดหมู
ถูกใจอ่ะ
แล้วสาวๆเขาไม่กินสิ่งที่สั่งมาเหรอ
เดี๋ยวกิน
เมนูพิเศษผมสั่งนะ
ไม่เดี๋ยวอันนี้หมดก่อนไง
อ๋อ อร่อยก็บอก
อ๋อ เขากุ้งแห้งมาอร่อยเหมือนเดิมเนี่ย แล้วเขาจานมาสิเฮ้ยเป็นเดี๋ยวพี่ขอกินนี่ก่อน เอาให้หมดก่อนดีกว่า คือว่าเด็ด
เอาแล้วแย่งกันแล้ว
ตักน้ำก่อน
อุ้ยเผ็ดนะเนี่ย เผ็ดเค็มเข้มข้นเลยอ่ะโอ้ยไปเอ้ย
อยู่แล้วอ่ะ
กินแม่งไม่รู้จักอิ่ม ชอบอะมะเขือที่แบบใส่มาอย่างเงี้ยคือต่อให้แบบไม่หั่นครึ่งเลยผมยังกินยังชอบเลยผมชอบกินแบบใหญ่ๆ เมนูพิเศษนะ FC นะอย่าลืมมาลองกันนะครับอันนี้แนะนำเลยตอนนี้เขาเหมือนเปลี่ยนเวลาเปิดปิดใหม่แล้วด้วยนะ
ใช่ใช่
หลังจากที่เราลงคลิปนั้นไปคือคนตามกินเยอะมาก เลยทำให้แบบว่าเขาต้องขยายเวลาจากตอนนั้น4 โมงถึง
5
5 ทุ่ม
ครับผม
จนตอนนี้เวลาเนี่ยอยู่ที่ 11 โมงถึง3 ทุ่ม
เปิดเร็วขึ้น
เปิดเร็วขึ้นโคตรดี
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยแต่มันนุ่มเนอะ
แสดงว่าอร่อย
คือก้อนใหญ่นะครับแต่มันกินไม่ยากจริงๆ FC
กินง่ายอย่างเงี้ย แล้วมันหายไปเลย หายไปแล้ว
หายไปแล้วอ่ะ เฮ้ย happy อย่าลืมนะครับใครที่ตามมากินเนอะก็สั่งเมนูยำเมนูส้มตำเมนูใดก็ได้ในเมนูอ่ะแล้วก็เช็คอินเนอะรับหมี่ไก่ฉีก1กระปุก
อย่างนี้
อย่าลืมมา10 คนเช็คอิน10 คนมีไก่ฉีก10 กล่อง นี่ผมใจแล้วนะจัดไปครับพิกัดร้านก็มาดามออนซอนรังสิตเนาะ
ครับผม
ตามกันมาได้สิครับนี่พิมพ์ทำอาหารอร่อยมากเลย
ดูเหมือนดูหวยกันนะไหม
เขาไม่หวยหรอกนี่ ตัวนี้ไม่ได้เลย ใส่แบบนี้เลย สูตรเดิมสูตรเดิม
มะนาว
โอ้โห signature สัตว์ จริงๆอ่ะผมนะ ข้าวซอยไก่ก็ได้
ตัวนี้ก็ได้
ไอ้แกงเผ็ดหมูก็ได้
อ่า
จานยักษ์เนี่ย แซ่บนะฮะถ้าเป็นตัวนี้กับข้าวซอยนะผมทำ10 กิโลเลย
โอ้โห
มีไก่ฉีกกว่านี้เรา6เลย
อ่า
อันนี้10เลย
โอ้โห
วันนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่สิจ้าวันหลังสิจ้า เนี่ยครับสีมันเข้มข้นอย่างเงี้ย
ครับผม
อร่อยมาก ก็ว่าลืมใส่อะไรผักกาดดอง แล้วก็สำหรับ FC คนไหนอยากตามมากินเนาะ
ครับผม
ลิงก์แฟนเพจร้านเดี๋ยวแนทจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับก็ตามมากินกันได้นะ
ครับผม อ่า
บอกว่าตามมาจากแนทด้วยนะ
อ่าฮะ
พี่พิมพ์เขาใจดี
ใช่ครับผม
เผื่อพี่พิมพ์เขาแถมไก่ฉีกให้2 ชิ้นนะฮะ
โอ้โหขนาดนั้น
<laughs> หยอกเล่นนะผมสำหรับครั้งหน้าแนทจะพา FC ทุกคนไปตะลุยกินแหลกที่ไหนไงต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็ปล่อยสาวๆเขา enjoy ไปนะครับผม
นะเต็มโต๊ะ
เจอกันครับ FC สวัสดีนะครับไปถามมาแล้วเหรอ
เร็วเร็วจังวะ
ถามแล้ว ถามเมื่อกี้ไง
โจก็ไวเกิน
ถามแล้ว
เปิดประตูไปหน่อยก็ได้
ถามแล้ว
ใช้โทรจิตเหรอวะ
ถามแล้วตอนที่ โอ้โหน่อง
อื ม ลวก ลูดเปิดไปจานยักษ์ต้องมา ปึ๊บ สวยสวย
สวยสวย